ค่ะในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการให้เหตุผลเกี่ยวกับการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตในข้อที่ สี่ ค่ะ ซึ่งจะเป็นการแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้ค่ะ โดยเราเนี่ยก็จะกำหนดให้มุม เอ บี ซี นะคะเป็นมุมมุมหนึ่ง จากนั้นเนี่ยเราก็จะสร้างรังสี บี ดี เพื่อแบ่งครึ่งมุม เอ บี ซี นั่นเองค่ะ ค่ะ และเราจะทราบได้อย่างไรคะว่ารังสี บี ดี เนี่ยแบ่งครึ่งมุม เอ บี ซี ได้จริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการให้เหตุผลกันเลยนะคะ โดยเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะลากส่วนของเส้นตรง เอ็ม ดี และส่วนของเส้นตรง เอ็น ดี ค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาพิจารณารูปสามเหลี่ยม บี เอ็ม ดี และรูปสามเหลี่ยม บี เอ็น ดี ค่ะ แล้วก็จะพบว่าส่วนของเส้นตรง บี เอ็ม เนี่ยจะยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง บี เอ็น เนื่องจากตอนที่เราจะสร้างรังสี บี ดี เพื่อแบ่งครึ่งมุม เอ บี ซี เราก็จะใช้จุด B นะคะเป็นจุดศูนย์กลาง จากนั้นเนี่ยก็กางวงเวียนเพื่อเขียนส่วนโค้งตัดรังสี บี เอ และรังสี บี ซี ค่ะ ซึ่งจะเกิดจุดตัด สอง จุดก็คือจุด M แล้วก็จุด N นั่นเองค่ะ อ่าเราก็จะได้แล้วนะคะว่า บี เอ็ม เนี่ยเท่ากับ บี เอ็น นั่นเองค่ะ เนื่องจากการสร้างโดยใช้รัศมีที่ยาวเท่ากันนั่นเองค่ะ ต่อไปเมื่อเราสังเกตนะคะ เราก็จะพบว่า เอ็ม ดี เนี่ยก็จะยาวเท่ากับ เอ็น ดี เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็ใช้จุด M แล้วก็จุด N เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ใช้ความยาวรัศมีเท่าเดิมเนี่ยเขียนส่วนโค้งตัดค่ะ ก็จะได้จุดตัดออกมาหนึ่งจุด ซึ่งเราเนี่ยก็ตั้งชื่อจุดตัดนี้นะคะว่าจุด D นั่นเองค่ะ อ่าแล้วก็จะได้ว่า เอ็ม ดี เท่ากับ เอ็น ดี ค่ะ เนื่องจากการสร้างโดยใช้รัศมียาวเท่ากันเช่นเดียวกันค่ะ อ่าและเมื่อเราสังเกตต่อไปนะคะ เราก็จะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้นะคะ จะมีด้านร่วมกันค่ะ ก็คือด้าน บี ดี ซึ่งเราก็จะได้ว่า บี ดี เท่ากับ บี ดี เนื่องจาก บี ดี เนี่ยเป็นด้านร่วมของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนั่นเองค่ะ ซึ่งจากทั้งสามข้อนี้นะคะ ก็จะได้ว่า ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม บี เอ็ม ดี จะเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม บี เอ็น ดี ซึ่งมีความสัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้านนั่นเองค่ะ จากรูปสามเหลี่ยม บี เอ็น ดี นะคะ เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม บี เอ็น ดี จะได้ว่ามุม เอ บี ดี เท่ากับมุม ซี บี ดี เนื่องจากมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ จะมีขนาดเท่ากันค่ะ ค่ะ แล้วก็จะสรุปได้ว่ารังสี บี ดี เนี่ยแบ่งครึ่งมุม เอ บี ซี นั่นเองค่ะ